วัดจุฬามณี มาอ่างทองครับพิกัดแรกที่จะชวนมาเช็คอินคือวัดจุฬามณีวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านนับถือศรัทธามาตั้งแต่สมัยโบราณกาลกล่าวกันว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองและได้รับอิทธิพลของสถาปัตยกรรมแบบอยุธยา ภายในวัดสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเช่นเจดีย์องค์ใหญ่สูงสามสิบแปดเมตรซึ่งสูงที่สุดในเมืองอ่างทองศาลาการประเรียนไม้ที่สร้างเป็นแบบหลังคาลดระดับตามภูมิปัญญาของช่างพื้นบ้านในอดีตและยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรแล้วด้วยนะครับ พระตำหนักคำหยาดโบราณสถานตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนาแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาไม่ธรรมดาครับสันนิษฐานกันว่าปลูกสร้างขึ้นตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเพื่อใช้เป็นที่ประทับแรมเนื่องจากมีพระราชนิยมเสด็จประพาสเมืองแถบนี้ขณะที่เจ้าฟ้าอุทุมพรเคยนำข้าราชบริพารกับพระภิกษุที่จงรักภักดีเสด็จลงเรือพระที่นั่งออกจากพระนครศรีอยุธยามาจำพรรษาอยู่ที่พระตำหนักคำหยาดนี้ก่อนไปสมทบกับชาวบ้านบางระจันปัจจุบันครับมีเพียงผนังก่อด้วยอิฐถือปูนสี่ด้านแต่ยังหลงเหลือความงามทางด้านศิลปกรรมให้ได้ชมกันครับ วัดขุนอินทประมูลวัดนี้ครับประดิษฐานพระศรีเมืองทองพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่อันดับสองของประเทศไทยโดยมีความยาวถึงห้าสิบเมตรวัดนี้สร้างขึ้นโดยนายอากรสมัยกรุงศรีอยุธยาชื่อขุนอินทประมูลนอกจากนี้ยังหลงเหลือซากวิหารบนเนินสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายส่วนด้านหลังพระนอนเป็นศาลาอเนกประสงค์สร้างใหม่อย่างสวยงามครับสามารถขึ้นลิฟต์ไปกราบพระพุทธรูปและก็ชมภาพวาดจิตรกรรมได้ด้วยครับ วัดท่าอิฐ วัดนี้ครับเป็นหนึ่งวัดที่น่าชมมากๆสันนิษฐานว่าเดิมเนี่ยเคยเป็นท่าขนอิฐเพื่อนำไปก่อสร้างวัดขุนอินทประมูลมองเห็นจากระยะไกลคือพระธาตุเจดีย์สีโพทองเป็นเจดีย์สีทองสร้างลดหลั่นเป็นชั้นๆประดับกระจกสีส่วนยอดเจดีย์เป็นทรงระฆังคว่ำมีความสูงถึงห้าสิบแปดเมตรหรือราวๆอาคารเจ็ดชั้นสามารถเดินขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ชั้นบนสุดได้นะครับและยังมองเห็นวิวได้ไกลสุดสายตานอกจากนี้เนี่ยยังมีวิหารประดิษฐานหลวงพ่อขาวและศาลาที่ตั้งโลงแก้วบรรจุร่างหลวงพ่อหอมให้สักการะบูชาด้วยครับ ตลาดศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ มาถึงอ่างทองต้องห้ามพลาดแวะตลาดแห่งนี้นะครับ ตลาดเก่าแก่อายุนับร้อยปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายยุคหลายสมัย เสน่ห์ของตลาดอยู่ที่วิถีเรียบง่ายและดั้งเดิม ที่ฉายชัดเจนอยู่ในทุกๆร้าน รวมทั้งอัธยาศัยไมตรีที่น่ารักจากลุงป้าน้าอาในตลาดนั่นเองนอกจากเดินชมบรรยากาศตลาดแล้วนะครับ อย่าลืมแวะซื้อขนมอร่อยๆอย่างเกสรลำเจียก ขนมสาลี่ ขนมกง ขนมสามเกลอ ขนมไข่ปลา ขนมบ้าบิ่นกลับบ้านไปเป็นของฝากกันด้วยนะครับ ชวนมาสัมผัสประติมากรรมจากเศษเหล็กที่เท่และไม่เหมือนใครจริงๆ รับรองว่าเจอตัวละครดังๆทั้งนั้นนะครับ และยังคอยอัปเดตไปเรื่อยๆเช่น ไอรอนแมน โจ๊กเกอร์ บับเบิลบี สไปเดอร์แมน ชักกี้ เพนนิเลน ภายในแบ่งเป็นหลายโซน ทั้งห้องซูเปอร์ฮีโร่ โซนกลางแจ้งที่เดินเหนื่อยๆ ก็มีคาเฟ่ให้นั่งพักสั่งอะไรเย็นๆ มีช็อกโกแลตรูปทรงอุปกรณ์ช่างที่ทำได้เหมือนจริงมากๆนะครับ สามารถซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝากกันได้ด้วย